เอาเสด็จเลี้ยวเลยนะ นั่นแน่มีพวงโชว์ซะด้วย โอ้โห โอ้โหเดินขึ้นไปบนอากาศอย่างนั้นได้ยังไงกันน่ะว้าวโอ้แถมหมุนตัวบนอากาศได้ด้วยเท่สุดๆเลย โอ้โหมีต่อตัวกันด้วยไม่ธรรมดาเนี่ย โอ้โห ไปเลย โอ้โห โอ้โห
ลงไปก่อนลงไปก่อนลงไปก่อนอย่าเพิ่ง
อ๋อชิว อ๋อแบบนี้นี่เองที่เหมือนลอยได้มีแค่บันไดให้เราใส่เลยเดียว เราเลยเรียกว่ามันแสงสว่าง และในธรรมชาติอย่างนั้นที่ให้แสงสว่างแก่เราในตอนกลางวันและที่มืดหรือตอนกลางคืน
แต่ละกลุ่มจะได้ อุปกรณ์อย่างนี้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ อันนี้ที่เราเห็นสีดำนี่คืออะไร เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ใส่ก่อน นะอันต่อไป อันนี้เป็นพระเอกของเรื่องเลย ทุกคนดูค่ะ นะ แต่ละกลุ่มเอาอุปกรณ์ลงจากกะละมังค่ะ อันนี้ค่ะทุกคนมีอันนี้ยัง มาดูค่ะ อันนี้ เดินต่อไป ดอกไม้ดอกไม้มีไหม
ดอกไม้ดอก
ฟังค่ะ ไปไม่ฟังคะ กลุ่มห้า กลุ่มห้าคะ คุณครูให้ดูเบ็ดค่ะ เบ็ดค่ะเสียบไม้แบบนี้ค่ะ ด้านที่ไม่ใช่ด้านเหล็กแหลมนะด้านใหญ่ของฟังนะคะ อันนี้คือ ดอกไม้ ต่อไปมีไม้ให้อีกสี่อัน ห้าอันแบบนี้ ไม้อันนี้ต้องไปคู่กับไม้หนีบผ้าแบบนี้ค่ะคุณจะหนีบทางตั้งทางตรงทางยาวได้หมดเลยค่ะ แจกอุปกรณ์ค่ะ อะไรก็ได้ เสร็จยังเสร็จแล้วนั่งลงค่ะ ไหนเสร็จก่อนให้ทำก่อนกลุ่มไหนไม่เสร็จไม่ทำ อันเดียวอันเดียว คนละหนึ่งอัน ไม้ด้วยค่ะไม้ต้องไปคู่กับไม้หนีบค่ะ ไม้ เนี่ย ใครไม่ได้มาสิ ดูอุปกรณ์ไว้ค่ะได้หรือยัง เห็นเงาตัวเองไหมคะ เห็นค่ะ ลองดิ ยกขาแล้วเงามันยกไหม
ลงเขาถ่ายคลิปอยู่ ข้ามถนนไหม ไปไหนกันต่อ
เงาใครเงาใคร อันนี้เรียกว่า มันเห็นทำไมคะเห็นรูปร่างหน้าตาเราไหม เห็น เพราะฉะนั้นมันเห็นชัดทุกรูปร่างหน้าตาเราใช่ป่ะ โอเคค่ะ เด็กๆเทน้ำลงในกะละมังค่ะ มาใกล้ๆค่ะมาใกล้ๆมาดูใกล้ๆลูก จับกะละมังไว้ค่ะ เทให้หมดขวดเลยค่ะ เทให้หมดขวดค่ะ หมดแล้วหมดแล้ว ปิดฝาค่ะปิดฝา ต่อไปเราจะทำเงาค่ะให้ทุกคนหยิบคนละหนึ่งชิ้นค่ะ พอไหม ไม้คนละอันค่ะไม้คนละอันค่ะ โนค่ะไม้คนละอันค่ะ ดูเป็ดดูเป็ด เป็ดเรามองเห็นสีเหลืองไหมหรือว่าเห็นเป็นเงาดำ เห็นเป็นสีเหลืองใช่ไหมคะ
ใช่
น้องมองเห็นเป็นสีเหลืองใช่ไหมเอาไม้หนีบผ้าออกก่อน ต้นไม้ออกค่ะเหลือเป็ดอย่างเดียว เป็ดมองเห็นเป็นสีเหลืองไหม
เห็น
เห็นไหม เห็นแต่มันไม่ชัดใช่ไหมแต่เราก็ยังมองเห็นเป็น ภาพสะท้อนอยู่ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ได้ภาพเดิมไหมลูกได้เหมือนเดิมไหม ไม่เหมือนหรือว่ามันเหมือนแต่ภาพมันสั่น มันเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมแต่นะมาภาพมันทำไม
ไม่สั่น
มันสั่นเฉยๆใช่ไหม อ้าวเห็นเงาไหมเห็นเงาตัวเองไหมลูก เห็นภาพสะท้อนไหม อ้าวเห็น โยนทีละคนต่อไปโยนก้อนหินทีละคนค่ะ โยนลงไปค่ะ ดูดิเห็นไหมเห็นภาพเราไหม โอ้โยนใกล้ๆสิคะน้ำมันจะได้กระเพื่อมใกล้ๆเราเอาเห็นภาพสะท้อนไหม เห็นไหมลูก เห็นแต่ภาพมันนิ่งไหม มันนิ่งไหม มันไม่นิ่งเพราะว่าน้ำมันถูกก้อนหินโยนลงไปใช่ป่ะ
คะจากการทำกิจกรรมนี้พบว่าเมื่อแสงกระทบกับสิ่งของแล้วกระทบกับตาเราจะทำให้มีเงาทอดยาวเป็นสีดำส่วน ภาพสะท้อนจะ เสมือนจริง ครับ
สวัสดีค่ะจากการทำกิจกรรมพบว่า เมื่อแสงกระทบกับวัตถุ แล้วสะท้อนมาที่ตาเราทำให้เกิดภาพหรือเงา มีการทอดยาวสีดำส่วนภาพสะท้อน จะมีสีสันคล้ายของจริงขอบคุณค่ะ
จากการทำกิจกรรมนี้ พบว่า เมื่อมีแสงส่องผ่านวัตถุแล้วสะท้อนมาที่ตาของเรา จะเกิดเป็นภาพหรือเงา ทอดยาวเป็นสีดำส่วน ภาพสะท้อนจะมีสีสันสวยงามคล้ายกับของจริงครับ ครับ